ข้อที่สิบหกมันเป็นรูปทรงไอ้นี่เนาะเวกเตอร์สามมิติก็คืออันเนี้ยมีรูปภาพมาให้ และเขามีอะไรบ้าง เขาถามอะไรบ้าง เขาถามจุดปะมีจุดอะไรบ้าง จุด B จุด C จุด F เขาให้มาหมดละ เขาบอกว่าถ้าลาก A C ไปทำไมนะ A C A C และ C E ปะแป๊บนึงนะ A C และ C E แปลว่ามุมเนี้ยจะได้มุมเซตาแปลว่าเดี๋ยวเราต้องยึดตรงนี้ละ คือ A C E ไอ้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยที่เขาถามหา เขาถามว่าเออเซกเซตาเท่าไหร่ แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องหามุมก่อน โดยสมบัติของเรื่องเวกเตอร์ เราจะรู้แค่ว่าไม่มี sec เซตาเรารู้ว่าในเวกเตอร์ที่มีสูตรก็คืออะไรนะ cos เซตากับ sin เซตาปะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหามาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่ก็รู้ละเขาให้พิกัดมา การที่เขาให้พิกัดมาเดี๋ยวเราก็สามารถเอาไปหาได้ เขาเรียกว่ามุมระหว่างเวกเตอร์นี้ ก็ต้องไปหามุมระหว่างเวกเตอร์สองอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอใช้เป็นไฮไลท์แทนแล้วกัน ก็คือมุมของอันนี้ก่อน อ่าที่มุมหนีบกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยขึ้นเลยว่า โอเค ก็คือเกิดจากการที่เอามา dot กันหรือ cross กันก่อนก็ได้ แต่เวลาหามุมพี่จิวจะใช้ จะใช้แป๊บนึงนะ จะใช้การ dot แต่ dot มันเป็นสูตรมันเป็น cos เซตาพอดี โอเคครับ งั้นแปลว่าพี่ก็เลยได้ละ C A ใช่ไหมเวกเตอร์ C A ปะ dot กับอะไรนะ เอ่อ C E ปะอ่ะตามทันไหม
ครับ
C A กับ C E เพราะฉะนั้นพี่ได้ว่าเป็นอะไรนะ ขนาดของ C A คูณกับขนาดของอะไรนะ C E ป่ะ แล้วก็ cos theta ป่ะ
อืม
อ่าฮะ โอเคครับ ต่อมาพิกัดฉากของพี่ถามว่าพี่โจทย์แม่งไม่ให้มุมมาว่ะ มุม A หนูไม่รู้อ่ะ มุม E หนูก็ไม่รู้ แต่ถามว่าใช่ปัญหาไหม หนูแกะได้ลูก หนูแกะได้ หนูลองดูเล็งดีๆนะ อันนี้มันเป็นระนาบของแกนอะไร แกน y ปะ
Y
แกน y แสดงว่า เฮ้ย ไอ้ตรงระนาบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ มันตรงกับจุดไหน ลองดูจากข้างบน เขาใบ้คำมาแล้วลูก มันตรงกับ F ปะ แต่แตกต่างกัน มันมันคือจุดเดียวกันเลยกับตรง F ใช่ไหม เพราะมันอยู่กล่องด้านในถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไร แปลว่าค่า z เป็นศูนย์ปะ ค่า z
ใช่
เพราะว่ามันลงมาข้างล่าง ไอ้ตรงเนี้ยคือแกน z มันต่างกันแค่ระดับความสูง แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพี่จิวได้แล้ว A ของพี่จิวไปหามาก่อน A ของพี่คือพิกัดที่ชื่อว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ทันไหม
ทันครับ
และในทำนองเดียวกันตัว E ตัว E E E อย่าเพิ่งละกัน อ่ะพี่ขอ D dog ก่อนละกัน D dog D dog มันมาจากไหน D dog มันมาจากแป๊บนึงนะ D dog มันมาจากตัวตัว A ปะแต่แค่มันเหยียบจากไหน มันระนาบเดียวกับ A ปะแต่แค่มันทำไมนะ ขยับในแกนเลย แกน y ปะ
Y
ขวา งั้นแสดงว่าขยับแค่แกน y ก็ต้องเป็นศูนย์หน้ากับศูนย์หลัง y เป็นสองทันไหม
ทันครับ
และหลังจากนั้นพี่เอาลอยขึ้นไปข้างบน จริงๆเอามาลอยขึ้นบนตรงนี้เลยก็ได้ มันระนาบเดียวกันตรงนี้ แตกต่างกันแค่อะไร ขยับในแกน y ปะถ้างั้นด้านหน้าก็คือศูนย์หลังก็คือสองปะ
อืม ใใช่
อ่ะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยระดับเดียวกัน เพราะว่ามันจุดระนาบเดียวกันจากเส้นด้านหลังนะครับ อ่ะ ตรงรูปนี้ ใครไม่ get รูปตรงนี้ไปดูในเวกเตอร์ก่อนนะ อันนี้พี่ที่พี่สอนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่บอกแล้ว อันนี้ก็จะมองออกทันทีเลย จบแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพอพี่ได้ละ ครบหมดยังครบหมดแล้วจบเลยทันที ก็เราก็ไปนั่งไล่ต่อ พิกัดของเราคือขนาดใช่ไหม C เรารู้แล้ว A เรารู้แล้ว งั้นก็แปลว่าอะไรนะ ขนาดของเราเกิดจากอะไรนะ เวกเตอร์ต้องอะไรนะ หลังลบหน้าปะ
อืม
งั้นพี่ก็เลยได้ว่าขนาดของเราพี่เขียนชัดๆ A ลบ C กับอะไรนะ E ลบ C ปะ cos เซตาส่วนฝั่งนี้ พี่จิวก็ต้องไปนั่งคิดมาก่อนอยู่ดี ก็คือทำนองเดียวกัน แต่ว่าไม่มีวงเล็บ เดี๋ยวเรามา dot กัน เราต้องไปหาเวกเตอร์มาก่อนงั้นแปลว่าพี่ copy ก่อนเหมือนเดิม พี่ copy ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้ตรงเนี้ยมาตอบฝั่งนี้ด้วย โอเคครับ งั้นเริ่มนะ C ลบ R เวลาลบกันก็พิกัดของใครของมันเนาะ หน้าลบหลังก่อน พี่เขียนมาใส่เป็นคู่นับแทนแล้วกัน A ขึ้นก่อนนะศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งเนาะ ต่อไปเป็นอะไร ลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์
ลบหนึ่ง ครับ
อ่ะแปลว่าพี่ได้พิกัดตรงนี้ละ เอาพิกัดนี้มา dot ด้วย เดี๋ยวพี่ไปเขียนฝั่งซ้ายไปก่อน ทันไหมเสร็จแล้วไปดูต่อฝั่งขวาครับ e ลบอะไรนะ e ลบ c ใช่ไหม e ก็คือลบหนึ่งปะแล้วไงต่อศูนย์แล้วก็สองปะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอเช็คก่อนนะลบหนึ่งศูนย์แล้วก็โอเคสองครับ ต่อไปเป็น cos เซตาครับ หลังจากนั้นพี่ก็เอาก้อนเนี่ยไปใส่ไว้ฝั่งฝั่งซ้ายด้วยเช่นเดียวกันครับอ่ะลองได้แล้วนะ คราวนี้ได้แล้วปุ๊บตอบแล้วลูกตอบคำถามแล้วจบแล้วลูกทำไงอะพี่ ก็ก้อนฝั่งซ้ายก็คือ dot กันก็คืออะไรนะเหมือนเดิม
หนึ่ง
หน้าหน้ากลางกลางหลังหลังของใครของมัน ส่วนตัวหลังก็ไอ้ส่วนขนาดก็ทำไมนะ แต่ละก้อนยกกำลังสองแทน โอเคครับ อ่ะเชิญฝั่งซ้ายตอบพี่ช่วยพี่
หนึ่ง
ต่อครับ บวกศูนย์ปะหรือลบศูนย์แล้วก็ศูนย์อีกปะ
อืม ใช่
ต่อไปฝั่งเนี้ยขนาด square root ลบหนึ่งกำลังสองอ่ะพี่เขียนช้าๆให้ก่อนเนาะอือฮึต่อไปไปต่อนะครับ ถัดมาพี่จิวได้เป็นอะไรนะหนึ่งปะเท่ากับอะไร ตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้ได้หนึ่งได้อะไร root สองปะ
ใช่
คูณกับอะไร root ห้าปะ
จุดห้า
เท่ากับ cos เซตาจบแล้วนี่ไงพิงหลุดละก็ได้เป็น
หนึ่งส่วนสิบ
หนึ่งส่วน root สิบเนาะแต่ที่อันนี้มันเป็น cos เซตาเนาะแต่โจทย์ไม่ได้ถามโจทย์ถามเลยนะ sec ปะซึ่ง
สิบ
sec เซตาคืออะไรนะส่วนกลับของ
ส่วนกลับของคอส
ตอบ root สิบเลย ซึ่ง root สิบตรงกับข้อ
สาม
ข้อสามก็เลยตอบ choice สามได้เลยครับผม โอเคครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ